สวัสดีลูกค้าธนาคารกรุงศรีและนักลงทุนทุกท่านนะคะ ดิฉันปานิสาเจรพุทธ ผู้จัดการในฝ่ายกลยุทธ์การลงทุนและที่ปรึกษาการลงทุนธนาคารกรุงศรีค่ะ ก็แน่นอนนะคะสำหรับประเด็นที่ถูกพูดถึงกันมากที่สุดในเดือนที่ผ่านมานะคะ ก็คงจะเป็นเรื่องของจีนนะคะ ซึ่งในเดือนที่ผ่านมาเนี่ยก็เรียกได้ว่ามีการเปลี่ยนแปลงมากมายหลายอย่างเลยนะคะ ทั้งในเรื่องของนโยบายการเงินนะคะ เรื่องของการแทรกแซงจากทางการจีนนะคะ ซึ่งตรงนี้เองเนี่ยก็ทำให้ทั้งตลาดหุ้นจีนนะคะ แล้วก็ตลาดหุ้นฮ่องกงเนี่ยปรับตัวลดลง แล้วก็ underperform ตลาดอื่นๆในเดือนที่ผ่านมานะคะ แน่นอนค่ะสำหรับ Investment Insight ประจำเดือนนี้นะคะ เราก็จะมาเจาะลึกนะคะในประเด็นการลงทุนในตลาดหุ้นจีนนะคะ โดยในวันนี้เองนะคะก็ได้รับเกียรตินะคะจากคุณวินพรหมแพทย์นะคะ ผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการใหญ่ผู้บริหารสายงาน High Net Worth ธนาคารกรุงศรีอยุธยาค่ะ สวัสดีค่ะพี่วิน
สวัสดีครับ สวัสดีครับคุณยิมและสวัสดีครับลูกค้าทุกท่านครับผม
ค่ะ ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่คำถามแรกนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ก็อยากให้พี่วินฉายภาพให้กับนักลงทุนทุกท่านเห็นนิดนึงนะคะว่าในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเกิดอะไรขึ้นกับตลาดหุ้นจีนนะคะ รวมถึงเศรษฐกิจจีนที่ผ่านมาเนี่ยเป็นยังไงบ้างคะ เนื่องจากว่านักลงทุนก็คงมีความกังวลกับตัวเลขเศรษฐกิจจีนที่ชะลอตัวลงนะคะ รวมถึงการที่ทางการจีนเนี่ยเข้ามาแทรกแซงนะคะ
ได้เลยครับ เดี๋ยวเราไปดูกันที่ภาวะตลาดหุ้นก่อนแล้วผมจะตามด้วยเรื่องเศรษฐกิจนะครับ เดี๋ยวขึ้นสไลด์หน้าตลาดหุ้นก่อนนะครับ ก็ต้องบอกว่าช่วงที่ผ่านมาตลาดหุ้นจีนก็ปั่นป่วนมากนะครับ ถ้าดูจากในสไลด์หน้านี้นะครับ จะเห็นได้ว่าดัชนี เซ็ต ไอ สามร้อยนะครับ ก็ปรับลงมาแรงนะครับ ลบไป แปดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ เทียบกับ ดัชนี เอ็ม เอส ซี ไอ Emerging Market หรือว่า เอ็ม เอส ซี ไอ Asia Pacific เนี่ยก็ลดลงมา มากกว่าเนี่ยประมาณ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่า underperform เพื่อนๆในกลุ่มเดียวกันนะครับ ต่อมาครับ ถ้าเราดูว่าที่หุ้นจีนลงมาเนี่ยเกิดจากอะไรนะครับ ก็ต้องบอกว่าเกิดจากหุ้นกลุ่มเทคโนโลยี แล้วก็กลุ่มโรงเรียนกวดวิชานะครับ เห็นในกราฟครับ เส้นแดงๆส้มๆด้านล่างเนี่ยโรงเรียนกวดวิชานะครับ ไม่ว่าจะเป็น ที เอ แอล Education หรือ New Oriental ครับ ลงมาประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ จากต้นปีนะครับ ส่วนกลุ่มเทคโนโลยีนะครับ ก็ลงมา ยี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์ จากต้นปีเช่นกัน ก็ถือว่าทั้งสองกลุ่มเนี่ยลงมาแรงนะครับ แล้วทำไมหุ้นกลุ่มพวกนี้ลงมาแรงนะครับ ก็ต้องบอกว่ามันมีเหตุผลของมันเหมือนกันนะครับ ทางการจีนนะครับ มีการ จะใช้คำว่าจัดระเบียบนะครับของธุรกิจเอกชนนะครับ เราก็รวบรวมมาได้สี่เรื่องนะครับ เรื่องแรกคือเรื่อง antitrust คือการกำกับดูแลไม่ให้มีการ ผูกขาดการค้านะครับ หุ้นที่โดนเรื่องนี้ไปก็จะเป็น Alibaba หรือ Tencent นะครับเรื่องที่สองคือเรื่อง FinTech นะก็จะมีการดูแลกิจการที่เกี่ยวกับ FinTech ที่ จะจัดระเบียบการไปทำธุรกิจที่คล้ายๆกับธนาคารพาณิชย์นะครับอย่าง Ant Group ที่โดนไปเมื่อปลายปีที่แล้วนะครับอันที่สามเป็นเรื่องของความเท่าเทียมกันทางสังคมนะครับก็ ทางการจีนก็บอกว่าเขาเนี่ยเป็นห่วงที่พ่อแม่ผู้ปกครองต้องจ่ายเงินเยอะเรื่องของค่าเรียนพิเศษนะครับแล้วก็เด็กก็แข่งขันสูงนะครับ ต้องกดดัน ตึงเครียดมีความกดดันจากการเรียนพิเศษเยอะนะครับไม่มีเวลาไปทำอย่างอื่นเนี่ยก็อยากจะลดภาระตรงนี้ก็เลยเป็นที่มาของการไปจัดการกับโรงเรียนกวดวิชานะไม่ว่าจะเป็น ที เอ แอล นะครับ New Oriental นะครับซึ่งก็มีการประกาศว่า ให้เป็นธุรกิจที่ไม่แสวงกำไรนะครับแล้วก็ห้ามสอนพิเศษวันหยุดนะครับห้ามสอนพิเศษช่วงปิดเทอมก็ทำให้หุ้นกลุ่มนี้ก็ลงมาแรงนะครับ อันที่สี่คือเรื่องของ Data Security นะครับความมั่นคงของข้อมูลนะครับอย่างหุ้น ดี ดี ซึ่งเพิ่ง ไอ พี โอ ไปเมื่อไม่กี่เมื่อไม่นานนี้นะครับที่อเมริกาเนี่ยก็เข้าตลาดได้ไม่กี่วันก็โดนทางการจัดการครับก็เป็น สี่เรื่องที่ทางการจีนเข้ามาจัดระเบียบนะครับของธุรกิจเอกชนนะครับ ถามว่าภาวะตลาดหุ้นที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเกี่ยวกับเศรษฐกิจไหมนะเศรษฐกิจแย่เหมือนเหมือนที่ตลาดหุ้นลงไหมก็ต้องบอกว่าไม่นะครับ เศรษฐกิจจีนในช่วง ช่วงนี้ครับถือว่าโตได้ดีนะครับก็ฟื้นได้เร็วมากนะครับ ถ้าจำไม่ได้นะปีที่แล้วเนี่ยจีน เศรษฐกิจเติบโตเป็นบวกนะครับเป็นหนึ่งในไม่กี่ประเทศในโลกที่เติบโตเป็นบวก สองเปอร์เซ็นต์ กว่าๆนะครับ ปีนี้ เดิมคาดว่าจีนจะโต แปดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับพอมาเดือนเมษายนมีการปรับประมาณการใหม่โตกว่าเดิมอีกนะครับโตเป็น แปดจุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับแปลว่าจีนเนี่ยโตดีขึ้นนะครับถ้าดูข้างๆกันอินเดียเนี่ยจะดูเหมือนโตมากกว่าแต่อินเดียปีที่แล้วก็โตติดลบนะครับนั่นก็ฐานไม่เท่ากันนั้นจีนก็ถือว่าเป็นเศรษฐกิจที่ฟื้นได้ดีกว่าเพื่อนๆนะครับในในในกลุ่มในเศรษฐกิจใหญ่ๆหรือว่าเศรษฐกิจในกลุ่ม emerging market ด้วยกันนะครับ แต่ว่าตัวเลขที่โตทั้งปีเกิน แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับอาจจะมีโอกาสแผ่วได้เหมือนกันในช่วงครึ่งปีหลังนะครับ ในหน้าถัดมานะครับจะดูกราฟ จี ดี พี เป็นรายไตรมาสเนี่ยนะครับทางซ้ายเนี่ย ไตรมาสแรกครับโตเร็วนะครับ สิบแปดจุดสามเปอร์เซ็นต์ ไตรมาสสองลดลงมาเหลือ เจ็ดจุดเก้า งั้นไตรมาสสาม สี่ก็อาจจะต่ำกว่านี้นะครับแปลว่าที่โตเยอะๆในช่วงไตรมาสแรกนี่ก็จะแผ่วลงในช่วงครึ่งปีหลังนะครับ ถามว่าแผ่วเพราะอะไรนะครับมีสองสาเหตุนะครับสาเหตุแรกก็คือเรื่องของภาคบริการที่ดัชนีด้านขวาครับปรับตัวลงนะครับเส้นสีเหลืองนะครับ แล้วก็อันที่สองคือเรื่องของ supply bottleneck นะครับภาคการผลิตเนี่ยเขาก็มีปัญหาว่า อุปทานอาจจะมี การขาดแคลนใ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 นช่วงชั่วคราวก็ทำให้ ตัวเลขเศรษฐกิจก็ชะลอลงได้นั้นก็ ที่เราเห็นร้อนแรงช่วงครึ่งปีแรกอาจจะแผ่วลงบ้างในช่วงครึ่งปีหลังนะครับ ปิดท้ายช่วงแรกของของวันนี้ก็คือว่าการประชุมโพลิตบูโรนะครับซึ่งเป็นการประชุมผู้นำสูงสุดของจีนในช่วง ปลายเดือนที่แล้วนะครับก็ปรากฏว่า ผู้นำจีนเนี่ยก็ให้ สัญญาณมาที่เป็น keyword อยู่ สามสี่ คำนะครับคำแรกคือเขาบอกว่าเศรษฐกิจจีนที่โตมาเยอะๆเนี่ยที่ฟื้นฟื้นมาได้นะครับมีลักษณะที่ unbalance คือไม่สมดุลกันนะครับมีบาง ส่วนที่โตเร็วบางส่วนโตช้าเพราะฉะนั้นรัฐบาลจีนก็ต้องไป จัดการด้วยการรักษาสมดุลให้มากขึ้นนะครับดูแลคนที่ฟื้นช้ากว่าเพื่อนนะครับ ส่วนที่สองคือเขาก็บอกว่า มีสามส่วนที่เขาต้องโฟกัสนะครับอันแรกคือ innovation คือการสร้างนวัตกรรมซึ่งจีนก็พยายามจะ ดึงตัวเองมาแข่งกับสหรัฐนะครับอันที่สองคือ decarbonization จีนก็จะ ผลักดันธุรกิจที่เป็นพลังงานสะอาดมากขึ้นนะครับอันที่สามคือการที่มีนโยบายส่งเสริมให้มีลูกสามคนนะครับจำกันได้เมื่อก่อนที่จีน ให้มีลูกแค่คนเดียวต่อมามีสองคนนะครับแล้วก็ย้อนไปเมื่อกี้ครับ จีนบอกว่าเขารู้สึกว่าการเรียนพิเศษนะครับเป็นค่าใช้จ่ายที่สูงเกินไปของพ่อแม่ ก็เป็นภาระนะครับเขาก็อยากจะให้พ่อแม่ภาระน้อยลงนะครับ เพื่อให้ผู้ปกครองเนี่ยมีกำลังมากขึ้นในการดูแลลูกแล้วก็จะสามารถมีลูกได้มากขึ้นนะครับเพื่อไปแก้แก้ปัญหาเรื่องของ Aging Society ในประเทศจีนนะครับมันก็เนี่ยครับเป็น สิ่งที่รัฐบาลจีนเขาก็ให้สัญญาณมาว่าเขาจะโฟกัสเรื่องอะไรนะครับทีนี้ผมก็อยากจะ มองข้ามช็อตไปว่า เดือนตุลาคมครับจะเป็นการประชุมโปลิตบูโรในในในครั้งถัดไปซึ่งจะเป็นการครบรอบสิบปีที่สีจิ้นผิงเนี่ยอยู่ในตำแหน่งนะครับผมก็เชื่อว่า สิ่งที่จะเกิดขึ้นในช่วงครึ่งปีหลังเนี่ยก็จะเป็นการ จัดการจัดระเบียบให้มากขึ้นเพื่อให้ท่านสีจิ้นผิงเนี่ยได้มี เรียกว่าความมั่นคงในเชิงการรักษา ฐานอำนาจตัวเองนะครับในการ เป็นผู้นำต่อไปได้ในระยะยาวมากขึ้นนะครับผมคิดว่าทุกอย่างที่ทำในวันนี้ก็เพื่อ สร้างความเชื่อมั่น สร้างความมั่นคงให้กับ เศรษฐกิจจีนรัฐบาลจีนเองนะครับก็ ช่วงแรกเท่านี้ก่อนนะครับกลับไปที่คุณยิมครับผม
ค่ะ ก็ดูเหมือนว่าประเด็นเรื่องของการที่ทางการจีนเนี่ยเข้ามาจัดระเบียบเนี่ยก็จะเป็นประเด็นหลักเลยนะคะที่กดดันตลาดหุ้นในช่วงที่ผ่านมานะคะ ในส่วนของภาพเศรษฐกิจเองเนี่ยคุณวินก็มองว่าเศรษฐกิจจีนก็ยังโตได้ดีอยู่ แล้วก็โตได้เร็วกว่าตลาดหุ้น emerging market นะคะ แต่ในช่วงครึ่งปีหลังเนี่ยก็อาจจะชะลอตัวลงได้นะคะสำหรับประเด็นที่นักลงทุนกังวลเนี่ย ทางการจีนก็มีการเข้ามาผ่อนคลายความกังวลของตลาดลงนะคะ โดยคุณวินก็มองว่าประเด็น การประชุม Politburo Meeting ในเดือนตุลาคมเนี่ยก็จะเป็นปัจจัยสำคัญที่อาจจะทำให้ตลาดเนี่ยคลายความกังวลลงไปได้นะคะ แล้วนอกเหนือจากเรื่องของ ทางการจีนที่เข้ามาแทรกแซงแล้วเนี่ยมีอีกเรื่องนึงนะคะก็คือเรื่องของ ความเสี่ยงเรื่องของสงครามทางการค้านะคะ คุณวินมองในประเด็นเรื่องนี้ยังไงบ้างคะ เนื่องจากว่าในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยก่อนหน้านี้เนี่ยประเด็นเรื่องนี้เนี่ยก็เป็นเป็นสิ่งที่เข้ามากระทบต่อตลาดพอสมควรนะคะ
ได้เลยครับ trade war เนี่ยเป็นปัจจัยกระทบตลาดหุ้นโลกมาหลายปีนะครับตั้งแต่ยุคคุณทรัมป์นะครับนี่มาดูที่สไลด์กันว่าเราเราต้องติดตามอะไรต่อไปเรื่องนี้นะครับก็ต้องบอกว่า จีนสหรัฐเนี่ยก็ยังเป็น เป็นเรียกว่าเป็นคู่กัดนะครับของมหาอำนาจที่ใหญ่พอๆกันแล้วก็ต้องลุกขึ้นมา ตอบโต้กันอยู่เรื่อยๆนะครับแต่ว่าถ้าเราดู สไตล์การบริหารงานหรือสไตล์การตอบโต้กันนะครับ ต้องบอกว่าทรัมป์กับไบเดนเนี่ยคนละสไตล์กันนะครับทรัมป์เนี่ยเขาใช้คำว่าตาต่อตาฟันต่อฟันคือจัดการกับจีนแบบแบบตรงไปตรงมานะครับ แต่ไบเดนเนี่ยเขาจะเลือกในการที่จะดึงบรรดาพันธมิตรนะบรรดา คู่ค้าเนี่ยมาช่วยกันกดดันจีนมากกว่าที่จะทำเดี่ยวๆนะครับก็อาจจะไปใช้เวที ที่เรียกว่าผู้ภาคีใช้องค์การการค้าโลกหรือว่าพันธมิตรในยุโรปเนี่ยมาช่วยกดดันจีนมากขึ้นนะครับ ถ้าดูจากสินค้าที่เขาเอามา สู้กันนะครับก็ต่างกันทรัมป์เนี่ยจะเน้นสินค้าเกษตรแล้วสินค้าอุตสาหกรรมซึ่งผลิตในพื้นที่ใจกลางสหรัฐที่ตัวเองเนี่ย เป็นฐานเสียงของทรัมป์นะครับ ไบเดนเนี่ยมาเจาะเรื่องของสินค้าเทคโนโลยีมากกว่า ซึ่งก็ทำให้หลายคนก็เริ่มเปลี่ยนแนวคิดว่ามันไม่ใช่ trade war หรอกมันเป็น tech war นะครับของสองประเทศนะครับ แล้วก็เครื่องมือที่ใช้ครับทรัมป์เนี่ยขึ้นภาษีก่อนแล้วก็ไปกดดันให้จีนมาขึ้นโต๊ะเจรจาครับไบเดนเนี่ยเจรจาก่อนนะครับแล้วก็พยายามจะใช้ทางการทูตเป็นตัวนำนั่นก็สอง สองผู้นำเนี่ยมีแนวทางการจัดการแตกต่างกันแต่ก็ต้องบอกว่า ความตึงเครียดของ สงครามการค้าหรือว่ารอบนี้จะเรียกว่า Tech War เนี่ยก็คงไม่ไม่คลี่คลายไปหรอกง่ายๆเพราะว่าไบเดนก็คงต้องกลับมาดูแลเรื่องนี้เหมือนกันนะครับ ถ้าสังเกตจากการประชุมน่าสำคัญสำคัญทั้งที่ผ่านมานะครับจะเห็นได้ว่าไม่ว่าจะเป็น Quad Summit นะครับ จี เจ็ด หรือว่า NATO อะครับ จีนจะถูกยกขึ้นมาพูดถึงในทางลบเล็กน้อยนะครับอย่างที่ จี เจ็ด ก็บอกว่ามีการตำหนิเรื่องของการ เรื่องสิทธิมนุษยชนนะครับอย่างที่ NATO ก็ใช้คำว่า จีนเป็นภัยคุกคามชาติตะวันตกนะครับมันก็มันก็จะมีคำพวกนี้ครับออกมาที่ทำให้เราก็กังวลว่า ความตึงเครียดของสองประเทศยักษ์ใหญ่ที่ก็จะยังยังอยู่นะครับ อย่างไรก็ดีเนี่ยครับทาง BlackRock เนี่ยเขามีการประเมินนะครับเราเรียกว่าเป็นการวัดดัชนีเรื่องของความกังวล เรื่อง geopolitics นะครับหรือว่าเรียกว่าภูมิรัฐศาสตร์นะครับ ในกราฟครับถ้าเส้นอยู่บนแปลว่าคนกังวลเยอะถ้าเส้นอยู่ล่างแปลว่าคนกังวลน้อยนะครับ ต้องบอกว่าช่วงหลังๆนะครับคนกังวลเรื่องนี้น้อยเพราะฉะนั้นเส้นกราฟเนี่ยลดลงมาต่ำมากในรอบหลายปีนะครับ อันเนี้ยจะว่าไปก็เป็นข้อที่น่าเป็นห่วงกันเพราะว่าแปลว่านักลงทุนทั่วโลกเนี่ยไม่กังวลเรื่องเรื่องภูมิรัฐศาสตร์นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าครึ่งปีหลังเนี่ยเกิดจีนสหรัฐขึ้นมาตอบโต้กันนะครับอาจจะเป็นเรื่อง Tech War นะครับเรื่อง เรื่องของสงครามการค้าเนี่ยนะครับก็จะทำให้ตลาดหุ้นตกใจแล้วก็มีความผันผวนได้มากขึ้นเพราะว่าที่ผ่านมาตลาดมองข้ามเรื่องนี้มันก็เมื่อเมื่อทุกอย่างกลับกลับมาระเบิดใหม่เนี่ยตลาดก็ตกใจได้ก็ต้องบอกว่านี่เป็นความเสี่ยงหนึ่งที่เราต้องติดตาม นะครับ ถามว่าทำไมความเสี่ยงนี้ยังอยู่นะครับถ้าเราดูว่าทางการจีนเนี่ยมี การทำตามสัญญาตัวเองหรือยังนะครับว่าจะต้องนำเข้าสินค้าจากสหรัฐอย่างที่สัญญาไว้ต้องบอกว่าจีนก็ยังทำตามสัญญาไม่เต็มที่นะครับตัวเลขสินค้านำเข้าเมื่อปีที่แล้วเนี่ยที่จีนนำเข้ามาเนี่ยก็ยังไม่เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ยังขาดขาดเกินๆอยู่ในทุกกลุ่มสินทรัพย์สินค้านะครับ ตัวเลขปีนี้นะครับถึงห้าเดือนแรกครับผมต้องบอกว่า สินค้า สี่กลุ่มเนี่ยก็ยัง เติมได้ไม่ถึงหนึ่งในสามด้วยซ้ำมัน ต้องบอกว่าจีนเนี่ยยังไม่ได้ ทำตามที่สัญญาไว้ในการนำเข้าสินค้าจากสหรัฐให้มากขึ้นนะครับมันก็ ตรงนี้ที่เป็นแกลบ ของเรื่องของ การค้าสองประเทศนี้ก็จะทำให้ความตึงเครียดของจีนสหรัฐก็ยังคงอยู่ได้นะครับก็อาจจะมีโอกาสที่จะตึงเครียดได้มากขึ้นอีก นะครับ แต่แต่ในในข่าวร้ายมีข่าวดีนะครับ ในความ ขัดแย้งกันหลายๆเรื่องเนี่ยมีเรื่องหนึ่งที่สองประเทศเนี่ยเห็นตรงกันแล้วผลักดันพร้อมกันเรื่อง climate change นะครับ สหรัฐก็ประกาศไปแล้วว่าเขาจะลดเรื่องการปล่อยก๊าซปล่อยก๊าซเรือนกระจกเนี่ย เร็วขึ้นกว่าเป้าหมายเดิมนะครับก็จะ ตั้งเป้าที่ สองพันยี่สิบห้า นะครับจีนเองก็ประกาศลดลงลดตรงนี้เช่นกันมันสองประเทศเนี่ยจับมือกัน ผลักดันเรื่องนี้นะครับมันก็ต้องบอกว่าถึงแม้ว่าเราคุยตอนต้นว่าหุ้นเทคโนโลยีโรงเรียนกวดวิชาเนี่ยโดนทางการจีนจัดระเบียบ แต่มีหลาย sector ครับซึ่งทางการจีนเนี่ยก็ต้องสนับสนุนเพิ่มเติม หนึ่งในนั้นคือเรื่องของพลังงานสะอาดแล้วก็อาจจะรวมไปถึง sector เกี่ยวกับการส่งออกด้วยเพราะจีนเขาพยายามดันเต็มที่นะครับก็ต้องบอกว่าการ ดูแล sector พวกนี้ครับก็ยังเป็นปัจจัยบวกอยู่นะครับก็กลับไปที่คุณยิมครับผม
ก็ประเด็นเรื่องของสงครามการค้านะคะ ก็เป็นประเด็นที่ยังคงมีอยู่นะคะ ในยุคสมัยของคุณไบเดนนะคะ แล้วก็ดูเหมือนว่าไม่ได้ลดน้อยลงไปด้วยนะคะ กลับมาเป็นการโจมตีในเรื่องของกลุ่มเทคโนโลยีแทนนะคะ โดยตอนนี้ก็เป็นความเสี่ยงที่นักลงทุนเนี่ยค่อนข้างที่จะมองข้ามไปนะคะ ทีนี้มาถึงคำถามสำคัญกันค่ะคุณวิน อ่า สิ่งที่นักลงทุนคงอยากทราบกันนะคะ ตอนนี้ตลาดหุ้นจีนที่ปรับตัวลดลงมาตอนนี้เนี่ย อ่า น่าสนใจลงทุนไหมคะ หรือว่าคุณวินมองว่าเป็นความเสี่ยงอย่างไรบ้าง
ครับผมในทุกภาวะของตลาดที่ผันผวนเนี่ยก็มีโอกาสให้เราลงทุนนะครับถ้าเราเป็น คนที่ชอบสไตล์ contrarian เนี่ย เวลาตลาดหุ้นลงแรงเราก็อาจจะชอบเข้าไปดูเพิ่มนะก็ต้องไปดูที่ข้อมูลในสไลด์กันนะครับ ถามว่าเป็นโอกาสในความเสี่ยงไหมเป็นได้ทั้งคู่นะครับถ้าดูจากกราฟนะครับดัชนี เซ็ตไอ สามร้อยเนี่ยก็ลงมาแรงจากต้นปีเนี่ยเกือบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ถ้าย้อนอดีตไป สิบปีที่ผ่านมาเนี่ยก็มีคนตั้งข้อสังเกตว่า เวลาหุ้นจีนลงแรงครับมันตามด้วยการฟื้นที่แรงมากเหมือนกันนะครับก็เกิดขึ้นแล้วหลายครั้งเพราะฉะนั้นเราก็อาจจะมองอันนี้เป็นโอกาสว่าพอลงมาแรงนะครับก็จะเป็นโอกาสของการ เข้าไปซื้อเป็นแบบ contrarian นะครับเพื่อหวังว่าตลาดจะฟื้นได้แรงครับถ้าอย่างอย่างถ้าดูย้อนไปครับเมื่อสามปีก่อนเนี่ยตอนนั้นก็ลงแรงเหมือนกันตอนที่มี trade war นะครับแต่พอลงไปแรงก็ฟื้นแรงเพราะฉะนั้นเราก็อาจจะ ลุ้นกันไปว่ารอบนี้เนี่ยลงแรงเราฟื้นได้แรงไหมนะครับ ทีนี้ถ้าถ้าเรามาเจาะเฉพาะกลุ่ม tech นะครับดัชนี ฮั่งเส็ง Tech Index นะครับก็ลงแรงกว่านะครับก็ถือว่าปรับลงต้นปีเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับจากที่เราเข้าคุยเมื่อตอนต้นว่ารัฐบาลจีนจัดการกลุ่ม tech ค่อนข้างชัดเจนนะครับอันนี้ก็เป็น อีกส่วนหนึ่งที่เราอาจจะต้องไปดูต่อว่า ถ้าหุ้น tech ลงแรงเนี่ย เวลาฟื้นจะฟื้นได้แรงขนาดไหนก็ต้องรอดูนะครับ ทีนี้ทางการจีนเขาไม่ได้อยู่นิ่งนะครับเขาก็ยังส่งสัญญาณในการ เสริมสภาพคล่องนะครับเราได้ข่าวแล้วว่า ทางการมีการปรับลดตัว Reserve Ratio นะครับ อาร์ อาร์ นะครับแล้วอย่างในกราฟนี้ครับก็มีการทำเราเรียกว่า Open Market Operation นะครับ โอ เอ็ม โอ ก็คือ อัดฉีดสภาพคล่องในตลาด overnight นะครับก็ทำให้ตัว ตัวดอกเบี้ย repo rate เนี่ยปรับตัวลงในช่วงปลายเดือนกรกฎาคมนะครับอย่างในกราฟก็แปลว่ารัฐบาลจีนเนี่ยก็เขาก็เห็นแล้วครับว่าตลาดปั่นป่วนเขาก็เข้ามา เพิ่มสภาพคล่องให้คลายความกังวลลง ได้บ้างนะครับ นอกจากตลาด จะได้รับการดูแลเรื่องสภาพคล่องเลยนะครับก็ต้องบอกว่า เงินก็ยังไหลเข้าหุ้นจีนบางส่วนนะครับอย่างในภาพนะครับเป็นตัว KraneShares นะครับ ซี เอส ไอ China Internet อี ที เอฟ นะครับ จะเห็นได้ว่า ช่วงหลังครับเงินเข้านะครับกรกฎาคมเนี่ยมีเงินเข้าตัว อี ที เอฟ ตัวนี้สูงสุดในรอบหลายปีก็แปลว่าแม้จะปั่นป่วนเนี่ยคนก็ยัง เอาเงินมาเข้าซื้อหุ้นจีนนะผ่าน อี ที เอฟ ก็เป็นแรงหนุนตัวหนึ่งในตลาดหุ้นนะครับ ปัจจัยที่เป็นความเสี่ยงข้อหนึ่งที่เราต้อง รับทราบกันก็คือเรื่องของ valuation นะครับถ้าดูจากกราฟทางขวาครับทางการประเมิน P ratio เนี่ยเดิม ซี เอส ไอ สามร้อยเนี่ยมี P เฉลี่ยประมาณสัก สิบเอ็ดจุดห้า เท่านะครับ ตอนนี้ขึ้นมา สิบสี่ เกือบเกือบ สิบสี่จุดห้า เท่าก็แปลว่าอยู่ในโซนแพงถามว่าทำไมมันแพงขึ้นเพราะว่าตัว earnings ถูกปรับลดลงในช่วงที่ผ่านมานะครับก็ต้องรอลุ้นว่าถ้าครึ่งปีหลังเศรษฐกิจฟื้นนะครับ เอ่อ earnings ถูกปรับขึ้นได้บ้างเนี่ยก็ทำให้ พี อี จะปรับลดลงได้แล้วก็อาจจะเป็นข่าวดีของตลาดหุ้นก็ได้ นะครับ ในหน้าต่อมานะครับถ้าใครชอบสไตล์เทคนิคนะครับก็ต้องบอกว่า ซี เอส ไอ สามร้อย ตอนนี้ลงมาแตะ แนวแนวรับนะครับเส้นเส้นหนึ่งนะที่สำคัญนะครับก็มีโอกาสที่จะ rebound ระยะสั้นได้นะครับก็เป็นอีกหนึ่งในเหตุสนับสนุนว่า ตลาดหุ้นจีนที่ลงมาแรงเนี่ยมีโอกาสที่จะฟื้นได้เหมือนกัน นะครับก็อันนี้เป็นการสรุปนะครับปัจจัย บวกแล้วก็ปัจจัยความเสี่ยงที่เราคุยกันในวันนี้นะครับ ทีนี้ถามว่าเพราะแบบนี้เนี่ยนำอะไรกันได้บ้างนะครับก็บอกว่าใน การลงทุนในกองทุนนะครับธนาคารกรุงศรีก็เป็นกองทุนจีนที่แนะนำอยู่นะครับผมก็จะยกยกมาไฮไลท์สักสองตัวนะครับ กองทุนแรกเนี่ยเป็น เค เอฟ เอ China นะครับกองนี้ลงทุนใน Master Fund ของ ยู บี เอส นะครับเป็นการเลือกหุ้นจีนแบบรายตัวเน้นหุ้น A share นะครับแล้วก็ถ้าดูกราฟทางซ้ายครับที่ผ่านมาเนี่ยเขาก็ performance ถือว่าโดดเด่นมากนะครับชนะ benchmark ค่อนข้าง เยอะแล้วก็ค่อนข้าง ระยะยาวนะครับเพิ่งจะมาแพ้ benchmark ในช่วงต้นปีนี้เองนะครับ แต่ก็ถ้าดูจาก sector ด้านขวาครับต้องบอกว่ากองทุนเนี้ย ลงทุนได้กระจายกว่าแล้วก็มีทั้งกลุ่มสินค้าอุปโภคบริโภคนะครับกลุ่ม healthcare นะครับกลุ่มสถาบันการเงินนะครับ มีกลุ่มเทคโนโลยีเนี่ยค่อนข้างน้อยเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เชื่อว่ากองนี้เนี่ยจะได้รับผลกระทบจาก การจัดการรัฐบาลในในระยะสั้นเนี่ยไม่ไม่มากนักนะครับแล้วก็ถ้าจะมีผลกระทบแล้วก็ก็ถือว่ากระทบไปแล้วก็น่าจะมีโอกาสฟื้นได้บ้างเหมือนกันนะครับก็ก็ต้องคิดว่านี่เป็นการลงทุนในกองทุนที่เน้นหุ้นรายตัวที่ผ่านโดย ยู บี เอส นะครับ อีกกองหนึ่งนะครับ ที่เพิ่งออกไปมันมานะครับเป็นกรุงศรี China Megatrend นะครับก็กองนี้ลงทุนใน อี ที เอฟ นะครับ สี่ถึงห้า ตัวนะครับแล้วก็ ลงทุนใน ธุรกิจที่เป็น Megatrend ของจีนว่าจะเป็นเรื่องของ สินค้าฟุ่มเฟือยนะครับซึ่งเราก็รู้ว่าถ้าเศรษฐกิจจีนฟื้นคนจีนก็จะมีกำลังซื้อมากขึ้นก็จะมาใช้ใช้จ่ายมากขึ้นนะครับเรื่องของเทคโนโลยีนะครับเรื่องของพลังงานสะอาดแล้วก็เรื่องของสุขภาพนะครับเพราะฉะนั้นเราก็คุยกันคุยกันแล้วว่า หนึ่งในธีมที่ รัฐบาลจีนโฟกัสและสนับสนุนคือเรื่องของพลังงานสะอาดเพราะฉะนั้นเนี่ยเราชอบ เรื่องนี้และคิดว่าจะโตได้ดีเนี่ยก็ก็น่าจะลองพิจารณากองทุนนี้เป็นหนึ่งในการลงทุนในหุ้นจีนนะครับก็แนะนำสองกองทุนนะครับ เค เอฟ เอ China แล้วก็ เค เอฟ China Megatrend นะครับก็กลับไปที่น้องยิมครับผม
ดูเหมือนว่าการลงทุนในจีนเนี่ยก็ดูจะยังมีโอกาสในการลงทุนนะคะแม้ว่าหุ้นจีนจะปรับตัวลดลงมาและยังมีความเสี่ยงอยู่บ้างนะคะแต่ก็อาจจะต้องเลือกนะคะกองทุนที่ได้รับผลกระทบน้อยแล้วก็มีรัฐบาลสนับสนุนอยู่บ้างนะคะก็เป็นสองกองทุนที่พี่วินแนะนำไปนะคะสุดท้ายพี่วินอยากมีอะไรอยากจะฝากให้กับนักลงทุนบ้างไหมคะ
ครับก็มาสรุปกันในสไลด์หน้าสุดท้ายนะครับว่า สิ่งที่คุยวันนี้นะครับก็ต้องบอกว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับ หุ้นจีนปีนี้ underperform นะครับเพื่อนๆในเอเชียและ emerging market นะครับแต่ว่า อาการ underperform เนี่ยก็เกิดจากการที่รัฐบาลจีนออกมาจัดระเบียบนะครับหุ้นเทคโนโลยีและก็โรงเรียนกวดวิชานะครับอย่างไรก็ดีเนี่ยเราก็เชื่อว่าปัจจัยพื้นฐานทางเศรษฐกิจก็ยังแข็งแกร่งนะครับจีนปีนี้โตเกิน แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็เราคิดว่าแม้จะยังมีความเสี่ยงเรื่องของ trade war อยู่เนี่ยนะครับแต่ว่าหนึ่งใน นโยบายที่ สหรัฐกับจีนเห็นตรงกันและผลักดันพร้อมๆกันเรื่อง climate change นะครับเพราะฉะนั้นเราคิดว่า แม้บาง sector จะโดนกระทบนะครับก็มีหลาย sector ซึ่งน่าจะยังโตได้ ทั้งเกี่ยวกับการส่งออกหรือพลังงานสะอาด นะครับก็แนะนำว่าเวลาตลาดจีนปรับลงแรงเนี้ยครับถ้าเราเป็นสไตล์ contrarian ก็อาจจะใช้โอกาสในการเข้าไปลงทุนได้บ้างนะครับหวังเราก็เชื่อว่าตลาดมีโอกาสจะ rebound ระยะสั้นแต่ก็ต้องใช้ความระมัดระวังในการพิจารณาลงทุนนะครับ ถ้าท่านที่สนใจกองทุนนะครับก็แนะนำเป็นตัว เค เอฟ เอ China นะครับแล้วก็ เค เอฟ กรุงศรี China Mega Trend นะครับที่ที่จะมีพลังงานสะอาดอยู่ในนั้นด้วยนะครับผม
อืมสำหรับวันนี้เนี่ยเราก็ได้ข้อมูลที่น่าสนใจแล้วก็เป็นประโยชน์ต่อการลงทุนในตลาดหุ้นจีนมากๆเลยนะคะก็สำหรับนักลงทุนท่านไหนนะคะที่ต้องการข้อมูลเพิ่มเติมที่เกี่ยวข้องกับการลงทุนแล้วก็ลงการในเรื่องของกองทุนนะคะสามารถที่จะ add ไลน์ KrungsriExclusive ได้เลยนะคะในนั้นเนี่ยก็จะมีการอัปเดตข้อมูลข่าวสารอยู่ตลอดเวลานะคะวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่วินมากเลยนะคะที่มาให้ความรู้เกี่ยวกับตลาดหุ้นจีนนะคะแล้วพบกันได้ใหม่สำหรับ Investment Insight ประจำเดือนหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ